สวัสดีค่ะ พบกับไนท์ดาว Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ไนท์ก็จะมาตีขิมให้ทุกคนฟังนะคะ โอ้โห หาย จำขิมไม่ได้ คือจะจำโน้ตเพลงไม่ได้ วันนี้วันพฤหัสเรามาสวัสดีกันก่อน สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีพี่อิง สวัสดีพี่เฟิร์น สวัสดีมาดามแพม โดยเฉพาะพี่วิทย์อย่าเยอะ หนูใช้จอห์นสัน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆที่อยู่ทั้งบ้านและทั้งชมด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มีหลายอย่างที่จะมาเมาส์ปาปารัสซี่ วันนี้เสื้อสวยหน่อย เสื้อสวย ใส่เสื้อนี้ไปหาหมอ เสื้อสวย เธอพร้อมไปหรือเปล่า แน่เอาเพลงนี้เพลงนี้อ่ะ เพลงนี้นะ หนูตีฟังดีๆนะ หนูตีดีๆนะ ครูเต้ย หนูเมาส์มั่ง คิวหนูแล้ว สวัสดีครูเต้ยด้วยนะคะ ที่สอนขิม อาจารย์วีนัสคะอาจารย์บอยคะสวัสดีค่ะ พอดี ตอนเนี้ย ในประกาศนิดนึงไหนอะตัวกินเลย ในชอบเอาขนมอันนู้นขนมอันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูใช่ไหม ในพูดนิดนึง เมื่อก่อนอะในแบบ ปลาไซมอนดิบๆในกินลงไปในท้องอะ แล้วก็ ชาไข่มุกเงี้ยนี่คือแบบว่ารีวิวขนมเก่งสุดอะ ก็คือในฉันเนี่ยอ้วนอ้วนสุด วันนี้ในช่างที่โรงพยาบาลนะ ทั้งหมด 116 โลจุดศูนย์ วัดไข้ออกมา36ก็ไม่ค่อยมีไข้เท่าไหร่ได้ไปนอนโรงพยาบาลมาคืนนึงหน้าซีดหน้าบวมเลยนะกุ้งนะแล้วชาไข่มุกตอนเนี้ยกินไม่ได้ เพราะบ้านเราแดดร้อนแล้วกินชาไข่มุกเข้าไปแล้ว เย็นๆแล้วร้อนเย็นแล้ว ทำให้ไม่สบาย อันนี้ไม่ใช่หมอบอกไหนบอกหมอเขาบอกมาอีกทีหนึ่งตอนนี้เนต้องนั่งกินน้ำเกลือแร่สีส้ม นี่กินอะไรไม่ได้แล้วโกโก้กินเยอะไม่ได้ช็อกโกแลตกินมากก็ไม่ดีจุก ไปโรงพยาบาลนะ ขาข้างเนี้ย เขียวเลย ที่ได้ตีเพลงนี้เพราะอะไร ฤดูแห่งการวางไข่เยอะเหลือเกิน เพลงต่อไปนะคะ28ก่อนหมอมานิดนึงก็28วันพ่อหนูตีเพลง ใกล้รุ่ง ผิดเลยไม่เป็นไร เราแก้ไขกันใหม่ได้เพราะว่า เห็นไหมเนี่ยคนไม่สบายเนี่ยเวลาตีขิมอ่ะจะผิดทันที คนเล่นขิมเก่งๆจริงๆอ่ะเขารู้เลยว่าเส้นไหนผิดเส้นไหนถูกดูเส้น ในมีโน้ตที่ไหนในชีวิตนี้ในไม่มีโน้ตโน้ตในอยู่ในใจ เนี่ยผิดอีกแล้วเห็นไหม สงสัยในต้องตีใหม่หมดแผง เพราะว่ามันมีทั้งหมด42เส้นไม่เชื่อถามครูเต้ย ไอ้42เส้นที่ไหน ตีเนี่ย มันต้องตีใหม่หมดแผงในเริ่มตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายดีกว่าเพราะว่าดูท่าทางเพลงเนี้ย ไหนจำโน้ตไม่ได้เห็นป่ะ เพื่อนๆเขาจะรู้เพื่อนไหนที่เรียนปริญญาโทด้วยกันอ่ะเขารู้ทันทีถ้าไหนป่วยปุ๊บไหนจำโน้ตไม่ได้จำข้อมูลของการ present ไม่ได้เพื่อนจะบอกว่าเพื่อนฟังเรานะไหนฟังเรานะเดี๋ยวจะเอ๋จะบอกไหนทีละอย่างทีละอย่าง เพราะโรงเรียนอ่ะมันมีเยอะ ในระบบการเรียนการสอน นะ แล้วทีนี้ เวลาเราตีเนี่ย เราต้องดูสายดูเส้น เดี๋ยวใหม่ในเอาเพลง ชะตาชีวิตก่อนเนี่ยเพราะว่าไอ้ลาโดลาซอนเนี่ย มันต้องมีอีกอย่างหนึ่งมันไปพร้อมกัน เพี้ยนเลย เพี้ยนเลย เดี๋ยวเอาใหม่ ได้ร้องไปด้วย แล้วไหว้ไปด้วย พิธีไหว้ครูนิดนึง เพราะว่า คนอาจารย์วีนัทก็บอกว่าถ้าตีไม่ได้ให้เลิกเลย ก็คือแบบ เราหยุดพักสมองไปเลย แต่ไนท์พยายามต้องตี เพราะว่าไนท์ทำคลิป พี่เฟิร์นมาค่ะ ไนท์ ชลวิศาพร้อมสุข เข้าระบบก่อน เอาเพลงง่ายๆแล้วกันนะ ดูดิว่าไนท์ตีได้หรือเปล่า อ่ะ มันขาด ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอนเดี๋ยวตีใหม่ เพลงเนี้ยมันสองจังหวะมันสองท่อนเดี๋ยวดู คือเพลงนี้เนี่ย ถ้าตีหมดคือจบอันนี้ ถ้าท่อนเทียว เดี๋ยวดูท่อนเทียวของไนท์เทียวมันจะอย่างนี้ อันนี้เทียวของอาจารย์ ลุงจ้อย เทียวของอาจารย์วีนัทจะเป็นแบบนี้ เอาของอาจารย์วีนัทนะ จบไม่เหมือนกันเห็นไหม แต่เหมือนแต่โน้ตคล้ายคลึงกัน งั้นไนท์เอาเพลง ไอไม่มีใคร request โจ request เพลงอะไร
เอาเพลง เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว
ตีไม่ได้ว่ะเกี่ยวก้อยเอ่ย งั้นตีเพลง อิ่มอุ่นนายอยากตีมันใกล้วันแม่เอาอันนี้วันพ่อดีกว่า28วันพ่อเราต้องตีให้ได้ ขอบคุณค่ะ ใครชอบสองเพลงนี้สามเพลงนี้ ใต้ล่างคลิปใต้ล่าง ก็มาสวัสดีเพื่อนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เช่น เอาแบบ ครูเต้ยอย่างเงี้ยที่ได้ดูอยู่ก็สวัสดีค่ะ ที่เราเป็นเพื่อนกันใน Facebook สวัสดีกุ้ง สวัสดีก้อง แล้วเพื่อนๆที่นอกกรุงเทพกับมหาลัยศรีปทุมพี่ปอมปอสวัสดีค่ะ แล้วก็พี่เฟิร์น พี่อิง What have was นะ ภูมิ อายุเท่ากัน What have what? เรา ภูมิทำงานอะไรเราไม่ทราบ แต่เราเนี่ย ตอนเนี้ยจะเป็น YouTube เด็กดีได้อยู่แล้ว อ่ะ เพลงเด็กๆนะ ที่ในสอน ในตีให้ฟังเลย เอาเพลงที่ใกล้ๆจะมาแล้วกัน อ่ะ อุ่นใดๆ ไหนมาแบบนี้ดีกว่า ไหนมีหลายเพลง เอาเพลงไก่ไหมเพลงไก่ลาวเราจ้อย อันนี้ไหนก็ได้อยู่ นี่ไปลาวดวงเดือนแล้วตีผิดเดี๋ยวก่อน รู้สึกสับสนนี่สมองไหนไปจริงเลยกุ้งเห็นป่ะ การกินชาไข่มุกกับปลาดิบๆเนี่ย สมองไหนไปจริงจังไหนมาบอกกุ้งมาบอกเพื่อน ที่กำลัง นั่งกินชาไข่มุกอยู่นะปัจจุบันเลิกกินเถอะมันจะบวมแบบนี้ มันจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ ข้อหนึ่ง ในประกาศต่อ channel เลยนะ ในทำ คลิปไว้นานๆกับพี่เฟิร์นก่อนใน tag team กับพี่เฟิร์นก่อน ในใช้ทีม108ไลค์ คือพี่เฟิร์นกับพี่อิงแต่ตอนนี้ในแยกตัวมาก่อนเพราะทำของไนท์ นายจะมาบอกว่า เวลาคุณไปโรงเรียนอะเรียบร้อยขนาดนายไปโรงพยาบาลอะนายเอาเสื้อมีปกมาใส่ ไม่ใช่ใส่ขาสั้น เสื้อขาดนี่ ไม่ได้ มันผิดกฎหมาย เพราะว่า หนึ่งให้เกียรติตัวเราเอง สองให้เกียรติสถานที่ สามเขาเป็นอาจารย์แพทย์ ในขอแค่เนี้ย ในตีไปด้วยคุยไปด้วยสนุกดี เพลงนี้นานมากแล้วน้ำพึ่งมาหัดตีก่อนนึกเอาสมองข้างใดข้างหนึ่งว่าจะทันไหม ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้นายด้วยนะคะ ไอ้วอตเฮดวอตมันอยู่ไหน คุณวอตเฮดวอตบ๊ายบายเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่